ละคร สำคัญที่สุดก็คือตัวแสดงและบทบาท แต่ตัวละครที่นี่ ไม่มีบทให้ท่องหรือซ้อม ทุกคนต้องแสดงจากชีวิตจริง ไม่ว่าจะรับบทหนักแค่ไหน ต้องฟันฝ่า ต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม
ละครชีวิตเรื่องนี้ ถ้าจะมีใครสักคนเป็นพระเอก
โอกาส
ก็คงเป็นทุกคนที่นี่ อุปสรรคที่ผ่านพ้นทำให้ชีวิตของเราทุกคนแข็งแกร่ง ไอ อาร์ พี ซี พร้อมที่จะก้าวเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นครบวงจรในอาเซียน